สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ วันนี้จะมาพามาดูเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนาะ Mission Impossible นะทำอะไร เดี๋ยว ดูระดับความสูงที่เราอยู่กันนะครับ อันเนี้ยอยู่สูงมาเอ่อดาดฟ้านะครับ ชั้นสาม ชั้นสามเลย นะเอาแล้วทำอะไรล่ะ ก็จะเล่าให้ฟังงี้อ่าหลังคานะ หลังคาตรงนี้เดิมมันเป็นหลังคาพลาสติกโปร่งแสงนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ เอ่อลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นหลังคาคอนกรีตนะเพื่อขจัดปัญหาหลายอย่างและนะเดี๋ยวปัญหาเล่าให้ฟังอ่าเดิมเป็นอย่างนี้นะโค้งแล้วมีหลังคาพลาสติกโปร่งแสงอยู่เนาะอ่าทีนี้ทำยังไงอ่ะก็คือต้องทำหลังคาคอนกรีตนะเพราะลูกค้าต้องการที่จะเอ่อ ทำเป็น แผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนนี้นะอ่ะความยากมันอยู่ตรงไหนครับ ความยากมันอยู่ที่ว่าตรงนี้ต้องเอาเหล็ก beam นะ beam นี่นี่ beam อ่าขึ้นไปทำ อ่า อันนี้ทำแบบไปเรียบร้อยแล้วนะแบบที่จะรอนะก็ผมใช้นั่งร้านเลยนะใช้นั่งร้านเลย แล้วก็ข้างบนเป็นไม้อัดนะแต่ว่าเอ่อเนื่องจากว่ามันจะลำบากในการจะหล่อคานรับเนาะเราก็ใช้นี่เลยครับ เหล็ก beam H beam นะยี่สิบคูณยี่สิบนะครับโคตรหนักเลยนะครับ ก็คือมันหนักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโล อันนี้เอายาว เก้า เมตรนะ สเปคปกติเนี่ยก็คือว่า หก เมตรนะ โดยทั่วไปไม่ เก้า เมตรไม่มีขายนะ จะเป็นสเปคพิเศษนะ ทีนี้ที่สำคัญก็คือต้องเอาเหล็ก beam เนี่ยขึ้นไป ขึ้นไปทำคานข้างบนคราวนี้เนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะเหล็ก beam <laughs> ขึ้นไปทำข้างบน เอาขึ้นมาจากข้างล่างนะขึ้นมาได้แล้วใช้เครนขึ้นมานะอ่าแต่ว่าการที่จะเอาเหล็ก beam นี่ขึ้นไปเนี่ยก็โอ้โห มันแบบสุดยอดของ <laughs> ของครีเอทีฟเลยนะ ไม่งั้นขึ้นไม่ได้อะ เราก็ใช้รอกสองตัวนะรอกนี้แปดร้อย นับน้ำหนักได้แปดร้อย อันนี้ก็แปดร้อยนะเอาขึ้นไปบนนี้แล้วก็ปึ๊บใส่เข้าไปนะที่ยากกว่านี้คือไอ้พวกนี้นะแนวขวางนี่นะครับ ก็โอ้โหแล้วมีเต็มไปด้วยอุปสรรคนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำเขาเรียกว่าอะไรเนาะ นี่นะก็เราขึ้น อันนี้เป็นแท่งที่สองนะเส้นที่สองซึ่งเส้นแรกด้วยความทุลักทุเล แต่เส้นที่สองเนี่ยมีเขาเรียกว่าประสบการณ์ละก็จะรวดเร็วนะ แต่เส้นอื่นๆก็ต้องทำนะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบว่า แบบเนาะว่ามันเป็นประมาณไหนนี่นะครับ ก็คือต้องเอานี่ขึ้นไปใช่ไหมปึ๊บไปวางบนนี้นี่นะครับเพื่อเป็นทำคานแทนในนี้ เพราะไอ้นี่มันไม่ไม่สามารถรับหนักได้นะ ก็จะวางทุกระยะประมาณเมตร เมตรเก้าสิบเมตรแปดสิบเซนเนาะไปนู่นจนสุดนู่นเลย แต่ตรงนี้ต้องมีเหล็ก beam นะซึ่งเอาขึ้นมาได้แล้วเห็นไหมครับ เหล็ก beam ชิ้นนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันขึ้นมาได้ยังไงเนาะนะ ต้องถือว่าเป็น amazing idea เลยนะ มันถึงขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะเห็นไหมเหล็ก beam ตรงนี้มันขึ้นมาอยู่แบบนี้ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูข้างบนนะ อันนี้ทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอปุ๊บก็จะเป็นแผ่นคอนกรีตนะ ปิด ปิดบนนี้นะ ก็จะทำตั้งแสงแผงโซลาร์เซลล์อะไรทั้งหมดเลย แต่เดิมมันเป็นโค้งๆเลยครับ โค้งตามรูปนี้เลย แล้วเป็นโปร่งแสงนะ แล้วก็ปัญหาคือเขาทำหลังคาเมทัลชีตนี่ปิดหมด พอปิดหมด โอ้โห ไอ้พวกขี้นก ค้างคาวหนูแมลงสาบอะไรเงี้ยมันมาอยู่บนนี้แล้วมันก็ขี้ลงมานี่เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ทำความสะอาดแล้วนะ มันก็ไม่สามารถเอ่อ maintenance ได้นะ ดูดูดิ แต่ว่าอันนี้เศษที่เหลือนะครับ อันนี้เราก็ อ่านี่ตั้งนั่งร้านแล้วเพื่อจะทำนะครับ ซึ่งอันนี้ใช้เวลาประมาณสิบ สิบห้าวันนะ สิบห้าวัน แล้วตอนนี้ก็จะมีการ ตัดขึ้นไปนะ อันนี้ก็ ความยากอยู่ตรงนี้นะ ถึงเรียกว่าเอ่อ Mission Impossible นะครับ เอาละเดี๋ยวพาไปดูในคลิปถัดไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนนะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหลังคาคอนกรีตไปได้นะครับ ด้วย นี่นะครับ คานตรงนี้เป็นเหล็ก H-beam นะ ยี่สิบคูณยี่สิบ หนัก ยาว เก้า เมตรนะ ยาว เก้า เมตร แปลว่ามันหนักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แล้วก็ตรงนี้เป็น beam นะ H-beam เหมือนกันขวางตรงนี้ไปทุกๆประมาณเมตรแปดสิบนะ ทั้งหมดนี้ประมาณ สิบเจ็ด เมตรนะ ตรงนี้ หก เมตร อ่ะ เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับว่าเราจะทำ Mission Impossible นี้ ได้หรือเปล่านะครับ